มาแล้วพี่จ๋าณัฐฐาขายรถสวยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถครอบครัวไซส์กลางนะครับ ตัวท็อปผมขายในราคาตัวเริ่มต้นอีกแล้ว รายละเอียดจะเป็นยังไงตามผมมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับกันด้วยกระจังหน้าพร้อมโลโก้ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับ ไฟหน้านะครับจะมาแบบ projector lens มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆสปอร์ตสปอร์ตจากโรงงานนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้อย่างครบครัน คันนี้มี rack หลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานเพิ่มเติม ภายในนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนัง two-tone เดิมๆจากโรงงาน สภาพหนังยังตึงๆ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับหน้าจอ touchscreen เป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญยังได้เป็น panoramic sunroof ด้วยนะครับคันนี้ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายดีไซน์ลงตัวครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับส่วนท้ายแล้วก็กล้องมองหลังมาให้นะครับ ผมเปิดราคาขายเบาๆนะครับคันนี้เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากได้รถผ่อนแค่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ